รีวิวเข็มขัด d.i.y นะครับ นี่คือเข็มขัดเก่า ซึ่งมาแปะ แล้วก็กาวร้อนนะฮะ สภาพของ พอแปะแล้วก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับ มีโป่งบ้างว่าใช้งานไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ เ เมื่อติดไฟแล้วนะครับ ลักษณะแรกก็คือจะติดค้าง กดอีกหนึ่งครั้งจะได้ไฟกระพริบนะครับ แบบนี้ อันนี้คือกดอีกหนึ่งครั้งครับ กระพริบค่อนข้างเร็ว ก็สว่างดีนะครับในความมืด อลองเปิดไฟดูกันอีกทีนะฮะ นี่ครับหน้าตานี่คือปุ่มกด นะฮะ จริงๆก็ถ้าอยู่ในช่วงกลางคืนขี่จักรยานหรือว่าวิ่งอยู่ก็จะค่อนข้างสว่างทีเดียวนะครับ ครับ บางมากๆนะครับ ถ้าเข็มขัดบางกว่านี้ ก็จะก็ถือว่าเบาจะหนักตรงนี้ก็คือตรงนี้ทีเดียวที่หนักพอสมควร เนื่องจากมันบางค่อนข้างมากนะครับหลังจากเราผมร้อยเข้าเข็มขัดแล้วเนี่ยนะฮะก็คือแบบเป็นเข็มขัดแบบหนีบนะครับ ตัวของตัว ตัวควบคุมไฟฟ้าเนี่ยก็มาหนีบไปกับหูเข็มขัดนะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าอยู่ทีเดียว หน้าตา ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็โอเคเราคาดกับเอว ขี่จักรยานก็สบายๆฮะไม่หนัก นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแบบมืดๆอีกสักครั้งนะครับ นี่แบบกระพริบช้า แล้วก็กระพริบเร็วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ